สรุปสาระเกณฑ์การย้ายครูลดเวลาการย้ายไม่ต้องรอ 4 ปีนะครับใช้กับการย้ายครูทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็วันนี้นะครับอยากจะมาแนะนำนะครับ แล้วก็ดีใจนะครับกับคุณครูนะครับที่ ได้ ลดนะครับการย้ายด้วยนะครับจาก 4 ปีนะครับเป็น 2 ปีนะครับ ก็ เกณฑ์การย้ายนะครับครูนะครับลดเวลาย้ายไม่ต้องรอ 4 ปีนะครับใช้กับการย้ายครูทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ยกเว้นโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์นะครับ แล้วก็ผู้ขอย้ายต้อง ไม่ติดเงื่อนไขการบรรจุและแต่งตั้งตามหลัก เกณฑ์ และวิธีการสอบแข่งขันหรือคัดเลือก หรือเงื่อนไขการแต่งตั้งให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ ตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่กคศ.กำหนดนะครับ ก็ย้ายปกตินะครับส่วนราชการนะครับ แจ้งนะครับทำปฏิทินการย้ายนะครับ สองรอบนะครับครั้งที่1นะครับเดือนมกรานะครับแล้วก็ ครั้งที่2หรือว่ารอบที่2นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับ การย้ายกรณีปกตินะครับคุณสมบัติของผู้ขอย้ายนะครับ ให้ผู้ที่ผ่านการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะครับก็คือ หลังจากพ้นครูผู้ช่วยแล้วนะครับก็สามารถยื่นคำร้องได้เลยนะครับ ครูผู้ช่วย2ปีนะครับแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นคศ1นะครับเขียนย้ายได้เลยนะครับ โอ้โหดีมากๆเลยนะครับ การย้ายกรณีปกตินะครับ2นะครับการยื่นคำร้องขอย้าย นะครับและรอบการพิจารณาการย้ายนะครับ2ครั้งนะครับ2ปีได้ย้าย นะครับแล้วก็ยังได้ยื่น2ครั้งด้วยนะครับ ดีมากๆนะครับยื่นครั้งที่1เดือนมกรา ยื่นครั้งที่2เดือนกรกฎานะครับ การย้ายกรณีพิเศษนะครับ การย้ายกรณีพิเศษ ยื่นคำร้องได้ตลอดนะครับและพิจารณาได้ตลอดนะครับทั้งนี้สพท.นะครับส่วนราชการอื่นที่รับย้ายนะครับเมื่อรับคำร้องขอย้ายนะครับ ให้ดำเนินการภายในเสร็จภายใน45วันนะครับ หลังจากที่ยื่นคำร้องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ภายใน45วันนะครับ การพิจารณาสถานศึกษาที่จะรับย้ายนะครับให้ระบุอำเภอจังหวัดที่จะย้ายไปดำรงตำแหน่ง และสพท.ส่วนราชการที่รับย้ายนะครับพิจารณาสถานศึกษาที่จะให้ไปดำรงตำแหน่ง นะครับ ย้ายอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการย้ายเพื่อประโยชน์ของทางราชการนะครับ ก็มีย้ายเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ย้ายเพื่อแก้ปัญหา ย้ายเพื่อเกลี่ยอัตรากำลังในสถานศึกษานะครับ ซึ่งการย้ายทั้ง 3 แบบนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับจะแปะลิงก์นะครับไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปอ่านอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ สรุปการย้ายนะครับก็คือไม่ต้องรอ 4 ปีแล้วนะครับพ้นครูผู้ช่วยได้รับแต่งตั้งให้เป็นคศ1ก็ เขียนย้ายได้เลยนะครับก็ดีใจกับทุกท่านด้วยนะครับที่ จะได้เขียนย้ายนะครับ ขอบคุณครับ